ผักซุกทุกคน เมื่อกี้เว้าบ่ได้มันเสียงดังโพด ผักซุกอ่อนๆ ผักซุกทุกคน ผักซุกอ่อนๆจ้าทุกคน คนนี่ก็อ่อนๆจ้า แต่ว่ายายหวีพอแล้วทุกคน ยายหวีพอแล้ว ผักซุกอ่อนๆงามๆทุกคนนี่ นี่ล่ะ ทรงโตยากทุกคนขออภัยจ้ะ ติดแม่น้ำ นี่ก็แม่นจ้ะทุกคน อันนี้ต้นใหญ่มันทุกคนนี่ ต้นใหญ่มัน อันนี้ตอมันจ้ะนี่ กำลังเกิดเป็นหน่อจ้ะนี่ เกิดเป็นต้นเป็นกอขึ้นมาจ้ะ มันเป็นหน่อ งามคนนี้ก็ได้ ยายหวีพอแล้วถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้า มันสิเป็นใบเก็บคู่ปีเนาะ จ้า ใบสวยๆจั่งซี้ล่ะทุกคน แล้วก็สิมีข้างหลังหมอกๆเด้อทุกคน เก็บกินได้จ้า ผักซุก ว่าพอแล้วว่าซั่น คือผักซีเนาะทุกคนใบมันเนาะ <laughs> กุลาลัมเปอร์จ้ะชื่อทางภาษาไทยเยอรมัน เอ้ย ภาษาไทย ภาษาอังกฤษอีหยังก็มองโบนทุกคนเนี่ย สรรพคุณเหลือแหล่นะจ้าทุกคน สรรพคุณช่วยแก้ไข้ได้จ้าทุกคน แก้ไข้ถอนพิษไข้ทุกคนนี่ สรรพคุณหลายจ้า เขาก็เก็บกินทุกปีเนาะ พี่กับแม่นจ้ะนี่ ทุกคนทางนี้เป็นอันย่างออกจากอัน นี่จ้ามาย่างจากฟูดาน้ำหมองน้ำมาจ้ะนี่ ไอ้บีว่าพอดงพักใบบัวบกจ้ะพี่ กำลังโปงกำลังอย่างงามเต็มเลยทุกคนพี่เห็นบ่ ดงเป็นดงเข้าไปเลยจ้ะนี่คุณแม่นทุกคนเบิ่งอันนี้บีเบอร์ บีเบอร์บ่แม่นอันห้อยอันมีดตัดเลยทุกคน นี่จ้ะบีเบอร์ What is English นะเดีย
Beaver.
บีเบอร์จ้ะกัดต้นไม้ล้มทุกคนพี่เห็นบ่ กัดต้นไม้ขาดจ้ะ มึงห้อยเขียวมันทุกคน นี่ก็ผักสุกจ้ะทุกคน เมื่อกี้มันเสียงดังเนาะยายวีถ่ายให้เบิ่งแล้วมันบ่ได้พูดจ้ะเพราะว่าพูดมามันสิบ่รำคาญทุกคนน่ะ มันจะ ออกมาจากอันห่างจากน้ำจักหน่อยแล้วจ้ะนี่ ข้างหลังใบหมอกๆจ้ะนี่ ยายวีพอแล้วได้หลายแล้วจ้ะเป็นกำแล้ว ถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง กำลังโพงสิเก็บกินจ้ะทุกคน จ้าทุกคนผักซุกที่เก็บมาเนาะมันยอดอ่อนๆมันยอดอ่อนทุกคน แต่ถ้ายอดโดนกว่านี้มันจะแก่จ้ะทุกคนมันจะแก่แล้วมันจะหย่ำบ่แซ่บ ชัดปะเนาะกล้องข่อย จ้ะ ล้างทำความสะอาดดีๆจ้ะทุกคน ถ้าบางครั้งมีหมาไปเหี่ยว <laughs> แต่ว่าเฮ็ดสุกมันบ่เป็นหยังดอกจ้าทุกคนพยงพยาธิก็บ่มีเอาให้กินสุกเนาะทุกคนเนาะ จ้า ถ้ายอดแก่กว่านี้เอาไปต้มเฮ็ดซาทุกคน เอาไปต้มเฮ็ดซาจ้าถ้ายอดอ่อนๆสิเอามาผัดไข่เพราะมันแตกหน่อใหม่เนาะ จ้า เดี๋ยวยายวีไปเตรียมกระเทียมตำกระเทียมเตรียมหม้อผัดกันจ้าทุกคน จ้าทุกคนยายวีก็มาซอยผักกัน สุกจ้า ซอยหั่นออกจากหน่อยทุกคน ยายวีจะผัดไข่ทุกคนมี FC ท่านหนึ่งเนาะเพิ่นแนะนำตั้งแต่นานแล้วยายวีบ่เคยผัดจ้า ส่วนผสมก็มีไข่ไก่ยายวีสิกินกับน้ำพริกเนาะถ้าผัดใส่ไข่แม่นบ่ล่ะจ้า ยายวีก็ใส่ซอสปรุงรสน้ำมันหอยน้ำตาลทรายผงชูรสจ้า ทั้งนี้ยายวีก็ได้อัน เอากระเทียมลงกระทะแล้วทุกคน เจียวกระเทียมเหลืองจักหน่อยเนาะแล้วก็สิเอาไข่ลงมาจ้าทุกคน ไข่ลงมาขัวใส่ เอาผัดไข่ก็อร่อยนะยายว่าซั่นเพิ่นว่ามาตั้งนานแล้วเนาะ ยายหวีบ่เคยผัด ถ้าใบแก่มันน่ะทุกคนมันจะเค็มเนาะ เอ้ย มันจะหนา มันจะไอ้หยาบจ้า เว้าผิดเว้าถูกข่อยก็ได้พี่น้อง มันจะหยาบ ถ้าใบอ่อนสิมันอันนั้นทุกคนมันอันยำปุดๆ ผัดแล้วก็กินกับน้ำพริกเนาะทุกคนเนาะ กินสวยนี่เด้อจ้าทุกคน เอากระเทียมเหลืองจักหน่อยเนาะหอมๆ ก็สิหยุมผักหยุมไข่ขั่วใส่กันเลยจ้าเอาลองมาเบิ่งก่อนเนาะจะมีสิเคาะไข่ใส่กระทะก่อนจ้าจ้าประมาณนี้แหละตอกไข่ลงไปทุกคน ไข่ผู้ใดอยากให้เละกันเละคนใดทุกคนเอาหกเลย เขี่ยแรงไป อยากจะมีอยากได้แบบนี้หอมน้ำมันหอยหอยๆเลยทุกคน หอมมันหอยหอยๆเลยจ้ะประมาณนี้แหละ ผัดมันคลุกเขาคลุกน้ำพริกเนาะกินกับจ้ะแค่นี้ก็เหลือแลแล้วทุกคน เราก็กินปีละครั้งเนาะเก็บมากินทุกคน ประมาณนี้แหละจ้ะหอมน้ำมันหอยมากเลยทุกคน นี่จ้ะเมนูผักซุปผัดไข่ทุกคน จ้ะคือผัดใบเหลียงเนาะ ผักซุปแทนผักใบเหลียงได้ทุกคนหอมหอม เหมือนใบเหลียงผัดไข่เลยจ้ะ จ้ะมีประโยชน์ด้วยผักซุปทุกคน ผักซุปก็มีประโยชน์ แก้ไขแก้ร้อนในทุกคนเนาะ ลดการอักเสบของร่างกายจ้าทุกคน เดี๋ยววิสิขึ้นชื่อให้เบิ่งเด้อขึ้นชื่อ จ้าโอเคจ้าเดี๋ยวไปนั่งกินกันเนาะทุกคนเนาะ